น้องๆนิสิตนักศึกษานะครับขนน้ำที่รถกระบะสีดำนะครับ
ครับเรามาบริจาคสิ่งของนะครับ
ขอทุกท่านด้วยนะครับอ่า
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
ขอบพระคุณด้วยนะครับคุณ
นะครับ
สุ
เรียกว่าศูนย์อพยพ
ชา สุภศรนะครับแก้วเนียมบริจาคเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับ
ชั่วคราว ศูนย์พักพิงชั่วคราวครับ ของมาจากอุตรดิตถ์
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมบริจาคในครั้งนี้ด้วยนะครับขออนุโมทนาด้วยนะครับ
นะครับ
น้องๆนะครับลำเลียงแถวเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้ส่งต่อนะครับสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ตอนนี้นะครับ มีเพื่อนขอเพื่อนนะครับให้มาช่วยกันถอยนะครับตอนนี้ทางทีมเรากำลังขับแกรในส่วนของคันดำนะครับแล้วก็ทีมที่สามนะครับมาช่วยกันด้วยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณ ญาติพี่น้อง ขอบคุณเครือข่ายพันธมิตร ขอบคุณกัลยาณมิตร ที่ได้มาร่วม นำเงินมาซื้อของนะฮะจาก อุตรดิตถ์อำเภอท่าปลาอำเภอพิชัยและจังหวัดพิษณุโลกครับ เราได้ซื้อของพร้อมกับ ได้มามอบให้กับ ศูนย์พักพิงชั่วคราว นะที่จังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เจ แอนด์ ที ใช่ไหมครับ เจ แอนด์ ที Good Shop และชาวอุตรดิตถ์นะครับร่วมบริจาคน้ำดื่มมาม่าและก็ปลากระป๋องด้วยนะครับ สามคันรถเลยนะครับผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ
มองมองแล้วนะครับปลื้มใจนะครับ
ทางเจแอนด์ ที Good Shop และชาวอุตรดิตถ์นะครับน้ำดื่มมาม่าปลากระป๋อง
ทำให้เรา มีกำลังใจในการทำงาน มีกำลังใจในการประกอบอาชีพ
สามคันรถนะครับขอกราบขอบพระคุณในน้ำจิตน้ำใจของทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
เพราะได้ได้มีการช่วยเหลือ คนที่ ยากลำบากกว่าเราครับ ขอบคุณน้องโจขอบคุณน้องป้อมขอบคุณทีมงานจากอุตรดิตถ์ครับ ขอบคุณ ญาติญาติจาก ออสเตรเลียด้วยครับ